เฉลยแบบฝึกหัด 13.3.1 สถานการณ์การบวก การลบ การคูณ และการหาร 2 ขั้นตอนนะคะ หน้า 187 มาดูกันค่ะ เขียนประโยคสัญลักษณ์จากสถานการณ์ ข้อที่ 1 นะคะ แม่ค้าขายเงาะกิโลกรัมละ 85 บาท ขายได้ 70 กิโลกรัม และขายมังคุดได้ 5,850 บาท แม่ค้าขายเงาะและมังคุดได้เงินทั้งหมด 11,800 บาทนะคะ ในข้อนี้โจทย์ให้เราเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์นะคะ โดยบอกว่าแม่ค้าขายเงาะและมังคุด ได้เงินทั้งหมด 11,800 บาทนะคะ ขายมังคุดได้ 5,850 บาท ขายเงาะกิโลกรัมละ 85 บาท ขายได้ 70 กิโลกรัมนะคะ การหาคำตอบในข้อนี้นะคะ เราจะต้องนำจำนวนเงินจากการขายเงาะและขายมังคุดมารวมกันนะคะ ซึ่งเงาะ 1 กิโลกรัมนะคะ ราคา 85 บาท แต่แม่ค้าขายได้ 70 กิโลกรัม เราจะหาว่าแม่ค้าขายเงาะได้กี่บาท ใช้วิธีการคูณนะคะ โดยนำ 85 คูณกับ 70 ต่อไปนะคะนำมาบวกกับจำนวนเงินที่ขายมังคุดได้นะคะ ซึ่งก็คือ 5,850 และโจทย์บอกว่า ขายเงาะและมังคุดได้เงินทั้งหมด 11,800 บาทนะคะ เท่ากับ 11,800 บาท แบบนี้นะคะ ต่อไปข้อที่ 2 ค่ะ ชาวสวนเก็บแอปเปิลเขียวได้ 6,789 ผล เก็บแอปเปิลแดงได้ 75 เข่ง เข่งละ 60 ผล ชาวสวนเก็บแอปเปิลเขียวและแอปเปิลแดงได้ 11,289 ผล ในข้อนี้ก็เช่นกันนะคะ เราจะต้องนำจำนวนแอปเปิลเขียวและแอปเปิลแดงมารวมกันนะคะ ซึ่งแอปเปิลเขียวเราทราบแล้วว่าคือ 6,789 นะคะ นำมาบวกกับแอปเปิลแดง ซึ่งแอปเปิลแดงนะคะ มี 75 เข่ง เข่งละ 60 ผล เราจะหาว่ามีแอปเปิลแดงกี่ผล โดยใช้วิธีการคูณ นำ 75 คูณกับ 60 นะคะ ได้เท่ากับ 11,289 เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้แบบนี้นะคะ ต่อไปข้อที่ 3 ค่ะ ฟาร์มแห่งหนึ่งเก็บไข่เป็ดได้ 5,784 ฟอง จัดใส่กล่องกล่องละ 4 ฟอง แล้วนำไปขายกล่องละ 9 บาท ฟาร์มแห่งนี้ขายไข่เป็ดได้เงิน 13,014 บาท จากสิ่งที่โจทย์ให้มานะคะ บอกว่า ฟาร์มเก็บไข่เป็ดได้ 5,784 ฟอง จัดใส่กล่องกล่องละ 4 ฟองนะคะ จะเห็นว่าแต่ละกล่องจะมีไข่ 4 ฟอง การแบ่งออกเป็นส่วนเท่าๆกันคือการหารนะคะ เราจะต้องหาจำนวนกล่องของไข่เป็ดที่แบ่งออกมาก่อนนะคะว่าได้กี่กล่อง โดยนำ 5,784 หารด้วย 4 นะคะ เมื่อได้จำนวนกล่องมาแล้วนะคะ โจทย์บอกว่านำไปขายกล่องละ 9 บาท เราก็จะใช้วิธีการคูณนะคะ ฟาร์มแห่งนี้ขายไข่เป็ดได้เงิน 13,014 บาท เท่ากับ 13,014 แบบนี้นะคะ ต่อไปข้อที่ 4 ค่ะ พ่อแก้วตาบริจาคเงิน 5,500 บาท แม่ขุนบริจาคเพิ่มอีก 4,499 บาท นำเงินที่ได้ทั้งหมดบริจาคให้โรงเรียน 3 แห่งเท่าๆกัน ได้แห่งละ 3,333 บาท สิ่งที่โจทย์บอกนะคะก็คือพ่อแก้วตาบริจาคเงิน 5,500 บาท แม่ขุนบริจาคเพิ่มอีก 4,499 บาท ดังนั้นจำนวนเงินจะต้องเพิ่มขึ้นนะคะ เราจะหาจำนวนเงินทั้งหมดได้ยังไง ใช้วิธีการบวก โดยนำ 5,500 บวกด้วย 4,499 นะคะ เมื่อได้จำนวนเงินทั้งหมดแล้วนะคะ โจทย์บอกว่านำเงินที่ได้ไปบริจาคให้โรงเรียน 3 แห่งเท่าๆกันนะคะ การแบ่งออกเป็นส่วนเท่าๆกันคือการหารนะคะ ดังนั้นเราก็จะนำจำนวนเงินทั้งหมดหารด้วย 3 ได้เท่ากับ 3,333 นะคะ ต่อไปข้อที่ 5 ค่ะ ลุงเก็บผักกาดได้ 76 กิโลกรัม ขายกิโลกรัมละ 35 บาท นำเงินที่ได้ไปซื้อหนังสือเรียนให้ลูก 1,600 บาท ลุงเหลือเงิน 1,060 บาท ในข้อนี้นะคะ สิ่งที่โจทย์บอกก็คือลุงเก็บผักกาดได้ 76 กิโลกรัม ขายกิโลกรัมละ 35 บาท เราจะต้องหาจำนวนเงินที่ได้จากการขายผักกาดนะคะ โดยใช้วิธีการคูณ นำ 76 คูณกับ 35 นะคะ ซึ่งก็คือจำนวนเงินที่ได้จากการขายผักกาด ต่อไปนะคะนำเงินไปซื้อหนังสือเรียนให้ลูก 1,600 บาท นำเงินไปซื้อหนังสือเรียนจำนวนเงินที่มีจะลดลงนะคะ ดังนั้นก็จะเป็นการลบ ลบด้วย 1,600 บาท เท่ากับ 1,060 บาท ซึ่งก็คือจำนวนเงินที่เหลือนั่นเองนะคะ